แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้การ์ดให้หมดมานาตลอดเวลานะ ใช้ให้หมดตลอดเวลาครับ นี่ แล้วพอมันรีมาปุ๊บ10 มานาครับ 10 มานา ไปครับ ไปครับ Thunderstorm ครับ Thunderstorm รัวๆครับ เขาก็สู้เราไม่ได้ครับ แล้วผมปาดักด้วยเป็นไง Thunderstorm ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Kwebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened วันนี้เรามาอยู่ที่ใบที่ 5 ใบสุดท้ายของการ์ดที่เข้ามาใหม่ตอนกลางซีซั่นแล้วเนาะ ขวดความทรงจำครับ การ์ดใบนี้เลยครับ ค่าร่าย 5 Memory Vial เป็นการ์ด rare นะระดับสีฟ้าเท่านั้นเอง เป็นการ์ด summon ครับเดี๋ยวมาดูกันความสามารถมีอะไรบ้าง ความสามารถเขาบอกไว้ว่าถ้า summon ขวดลงมาเนี่ย ตอนที่เราเล่นการ์ดใบนี้เลยนะ มันจะเหมือนกับ capture เหมือนใช้คำว่าอะไรดี จดบันทึกไว้หรือว่าแบบแคปภาพไว้เลย ว่ามานาเราอยู่ที่เท่าไหร่ movement เราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะใช้เวลาโหลดเนาะ มันจะทำงาน พอทำงานเสร็จปุ๊บ ไม่ว่าหลังจากนั้นเราจะใช้มานาจนหมด หรือว่าใช้มานาแบบมีมานาเกิน หรือว่า move เพิ่ม move ลดเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่พอขวดทำงานเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาที่ จุดตอนแรกที่เราใช้ขวดความทรงจำนี้ครับนั่นคือความสามารถของมันนะ เช่นสมมุติว่าเราใช้ตอน 5 มานา แล้วพอขวดมันทำงานเสร็จ มานาเราเหลือ 0 มันก็จะเพิ่มให้เราเลยแบบพึบเดียว 5 มานา หรือถ้าสมมุติว่าเราใช้ตอน 5 มานา แต่ว่าเราปล่อยมานาไว้เป็น 10 ถ้าสมมติว่าขวดมันรีเสร็จปุ๊บ มันก็จะลดจาก 10 เหลือ 5 <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยมานาไว้ทำไมเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันในช่วงแบบ 5 มานาเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่ละค่าไล่ของมันใช้งานได้นี่แหละ แต่ถ้าจะให้คุ้มที่สุดส่วนใหญ่จะไปใช้กันตอน 10 มานาครับ หรือไม่ก็อาจจะสัก 8 9 กำลังคุ้มกำลังแบบกำลังดีเลย เพราะว่าเราจ่าย 5 ปุ๊บเรามีโอกาสได้เล่นการ์ดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปด้วยเนาะ แล้วพอมันรีให้เราไปที่มานาเดิม เช่น 8 9 10 อะไรเงี้ย เราก็เหมือนได้มานาฟรีมา 8 หน่วย 9 หน่วย 10 หน่วยเลยนะ รวมถึงการ move ด้วยครับ เช่นเราตอนเราใช้เนี่ยเรามี move ทั้งหมด 10 move เราเดินเล่นได้เลยครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา พอมันรีปุ๊บ มันจะกลับมาที่ 10แต่ว่าในกรณีของการ move ลด ก็คือตอนสมมติว่าเราใช้ปุ๊บแล้วเราไม่ได้เดินเลย แล้วเราใช้การ์ดอย่าง Golden Snitch ที่มันเพิ่ม move ให้เนาะ การ์ดอย่าง Hagrid Companion ที่มันบวก move มาให้ 3 อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่า move เราจะลดลงหลายๆคนคงรู้แล้วจากการที่เรามี quest เนาะ มี achievement ในการที่จะต้องใช้ขวดแล้วทำให้มานากับ move ลดลง ซึ่งเป็นอะไรที่งงมากว่า dev เหมือนแบบ แกงการ์ดตัวเองอ่ะ แกงการ์ดตัวเองให้รู้ว่าแบบเอ้ยการ์ดเนี่ย เวลาใช้อย่าใช้แล้วอยู่เฉยๆ หรือว่าอย่าใช้แล้วแบบเพิ่ม move เพิ่มมานา ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามันจะกลับเซตลงมาที่มานาที่มันใช้เนาะ ทางที่ดีคือควรใช้ตอนมานาเยอะๆ แล้วก็ใช้มานาให้หมด move เยอะๆ แล้วใช้ move ให้หมด มันไม่น่าเป็นไปได้ แต่ว่านั่นแหละใช้แบบนั้นปุ๊บแล้วมันจะรีกลับขึ้นไปเหมือนได้ move ฟรีเหมือนได้มานาฟรีนั่นคือความสามารถของการ์ดใบนี้ครับเป็นแค่ระดับ rare แต่ว่า 5 มานา เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้เก่งไม่ได้โกงเวอร์ แล้วก็มีเขียนไว้อีกนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าขวดนี้ถูกใช้จากคนที่ไม่ใช่ player ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าเราใช้ขวดแล้วเหมือนมันไล่ซ้ำจากดัมเบิลดอร์หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมีการ์ดไหนเสก summon ได้บ้างนะ อาจจะเป็นลูน่าสมมุติว่าเป็นลูน่าแล้วเราจ่าย 6 มานา 7 มานาแล้วมันเสกขวดมาบนสนามอย่างเงี้ย มันจะไม่ทำงานส่ง move ส่ง MP มาให้เรานะครับเพราะว่าไม่ได้ถือว่าเราเป็นคนร่ายเอง การ์ดใบนี้เราต้องร่ายเองเท่านั้นนะ แล้วพอมันเป็นการ์ด summon มันสามารถไปเสกเจอในการ์ดของลูน่าได้นะเอโคลูน่าที่เสกมา 2 มานา สมมุติว่าเราจ่ายขวดนี้ไปอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นได้ จ่ายแค่ 2 แล้วอาจจะแบบเอ้ยฟื้นฟูมาให้เราต้องเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นการที่จะไม่เสียค่าร่ายในตัวเองนะ สมมุติว่าเราจ่าย 5 พอมันรีมาให้ 5 มันก็เหมือนเราไม่ได้ร่ายอะไรเลย ไม่ได้ benefit แต่ก็ไม่ได้เสียประโยชน์ นอกจากว่าขวดแตกครับ ซึ่งขวดแตกได้ด้วยเพราะมันเป็น summon มันมี HP นะ แล้วก็มีโน้ตไว้ตรงนี้นิดนึงครับ ว่าการใช้ขวดความทรงจำจนเสร็จเนี่ย successfully เนี่ยไม่นับเป็นการ defeat หรือก็คือไม่นับเป็นการตายนะ น่าจะเป็นการกันไว้สำหรับแบบตัว summon อย่างงูไฟครับ ที่นับว่าเอ้ยมีการ defeat อย่างรอนที่นับตัว defeat ว่ารอนเนี่ยถ้าตาย 6 ตัวมันจะเสก golem ฟรี 1 ตัวเนาะ งูไฟถ้าตายมันจะเหมือนดูดพลังเข้าไปแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย การใช้ขวดความทรงจำไม่นับ stack การ defeat ให้พวกนั้นครับ มาดูกันที่ตัวเลขครับ ขวดความทรงจำเนี่ยมีแค่ 2 ตัวเลขเลยก็คือเลือดกับระยะเวลา แต่ว่าการเพิ่มเลเวลให้มันไปจนถึงเลเวล 18 เนี่ย ไม่ได้ส่งผลต่อการ charge delay นะ หรือก็คือเวลาที่มันทำงานนั่นเอง เป็นเวลา 10 วิครับ ซึ่ง 10 วิจะถามว่านานไหมก็ไม่ได้นานมาก แต่ก็เลือดแค่นี้ยังไงก็ตายครับถ้าเราไม่มีการ์ดช่วยเหลือมันเนาะ เลือด 200 เลเวล 18 จะไปอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 300 ไม่เกิน 400 อะไรเงี้ย เลเวล 18 เพราะฉะนั้นแล้วการ์ดขวดความทรงจำเป็นการ์ดที่จะต้องมีการช่วยเหลือนะ ถ้าสมมติเล่นดูโออาจจะให้เพื่อนโล่ให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุ้มจริงๆเลยหรือเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยก็คือเรารอ 10 มานา ลงขวดความทรงจำแล้วใช้โล่ครับ มันอาจจะทำให้เกมแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะทำให้เราคุ้มค่าเพราะเราจะได้ 10 มานาฟรี แล้วถามว่าเอ้ยขวดความทรงจำเนี่ยใช้ 5 มานา สมมุติว่าเราใช้ตอน 5 มานา มันคืนมาให้ 5 มานา มันก็เหมือนเราไม่ได้ร่ายการ์ดอะไรเลย ใช่ปะเสี่ยงว่าขวดจะแตกอีก เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ แล้วมันจะเก่งยังไง นั่นแหละครับคำถามผมเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่หยอก มันจะเก่งในมุมมองผมมันจะใช้ได้อยู่แค่ deck เดียวเลยก็คือดัมเบิลดอร์ดัมเบิลดอร์จะนับว่าเอ้ยเราร่ายการ์ดไปแล้ว 5 มานา stack ขึ้นใช่ไหม แต่พอมันคืนมาอีก 5 มานาแล้วเราจ่าย 5 มานานั้นไปกับอย่างอื่น มันก็จะนับไปเลยว่า เอ้ย เราเหมือนเราได้ 5 stack ของดัมเบิลดอร์ฟรี แล้วมานาก็ยังเอาไปเล่นการ์ดใบอื่นได้ต่อ แต่ต้องเป็นการที่ขวดไม่แตกด้วยนะ ส่วน Echo อื่นๆ ไม่เห็นประโยชน์ที่จะนำไปใช้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราจ่ายเกิน 5 แล้วขวดแตกหรือจ่ายที่ 5 ต่อให้ขวดไม่แตกก็ตามจ่าย 5 ได้ 5 คืน มันไม่ได้ช่วยอะไรกับ Echo นั้นเลย get ปะมันเหมือนกับแบบเราจ่าย 5 เราได้ 5 คืน มันก็เหมือนเราไม่ได้จ่าย เอาไปวนการ์ดก็เสี่ยงที่ขวดจะแตก เอาไปเป็น stack summon ในนิ้ว ก็ได้แค่ stack เดียวเราใส่นิฟเฟอร์ดีกว่าไหม2 mana เราใส่อะไรก็ได้3 mana 2 mana น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นไอใบเนี้ยนอกจากดัมเบิลดอร์ไม่มี deck ไหนน่าใส่อีกเลยครับ แล้วถ้าถามว่าดัมเบิลดอร์ใส่แล้วเก่งขึ้นมากไหมในดูโอผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องแบบรอ mana เพื่อที่จะมีการ์ดช่วยเหลือมันอย่างน้อยๆเลยอาจจะเป็น 8 mana ก็คือมีมันแล้วก็ Sight Along หรือถ้า combo perfect เลยก็คือใช้ขวดความทรงจำพร้อมกับโล่10 mana แล้วเราก็เล่นไปเล่นไปเล่นไปเสร็จปุ๊บพอมันรีมันจะคืนมาให้ 10 mana พร้อมกับไอ้5 stack ที่เราจ่ายไปแล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่าดัมเบิลดอร์จะได้ phase เร็วขึ้นมากๆเลยครับ 10 mana ฟรีนี่ก็แทบจะเป็น1 phase ของดัมเบิลดอร์เลย แต่ว่าในโซโล่เนี่ยผมเคยเจอคนเอาไปใช้ด้วยนะ ก็น่าสนใจดีแต่ว่าจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่คือ deck ดัมเบิลดอร์ที่ผมจะเอามาเล่นนะ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะใส่การ์ด move Baby Manticore กับ Golden Snitch อยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้เราแบบถ่วงเกมเดินไปเดินมาได้เยอะขึ้นเนาะมีโล่ปกติใส่ Sight Along แต่ว่าในโซโล่เนี่ยผมมองว่า Sight Along อาจจะไม่ได้จำเป็นครับ มันจะอยู่บนมือนานเกินไป เราเดินไปเดินมาหลบเอาได้ถ้าเป็นโซโล่นะ ถ้าโชคไม่ดีจริงๆ เขาแม่นจริงๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะแพ้ทางแค่สายเวทอย่างเฮออย่างป้า Whizbang อะไรเงี้ย แต่ถ้า deck อื่นๆ deck summon Sight Along ในโซโล่มันไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายขนาดนั้นในมุมมองผมนะ เรามีโล่อยู่แล้วเรามี Baby Manticore อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันเดี๋ยวไปเสก Sight Along เอาในเกมก็ได้อะไรประมาณนั้นครับ การ์ด damage อย่าง Expelliarmus ใช้งานง่ายเนาะไฟปืนน้ำอันนี้เอามาเพิ่มเวลด้วย เพราะว่าเวลพวกนี้ค่อนข้างสูง เพราะผมกำลังปั้นอยู่ แล้วก็เป็นการ์ด damage ที่ใช้งานง่ายเคลียร์บอร์ดได้ดีครับ มีโล่เอามา combo กับขวดความทรงจำอย่างที่บอกนะ ถ้าได้ 10 mana แล้วเราเล่น 2 ใบนี้พร้อมกันเนี่ยเหมือนเราได้ stack ฟรี 5 หน่วย แล้วเราก็ได้ mana คืนมาอีก 10 หน่วยด้วยนะ จริงๆ ไม่ใช่ 5 หน่วยด้วย มันจะเป็น 10 หน่วยเลย เพราะว่าเราใช้ 2 ใบนี้ 10 mana เราได้ stack ไป 10 หน่วยใช่ไหมแล้วคืน mana มาอีก 10 หลังจากที่ขวดทำงานเสร็จ เพราะว่าโล่เนี่ยที่เลเวล 18 กัน damage ได้ถึงประมาณ 1,300 เลยนะ อ่ะตีไปแบบตีปัดขึ้นไปนิดนึงมัน 1,200 กว่าๆเกือบ 1,300 1,300 เนี่ย Whizbang มายังไม่แตกเลยครับโล่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่น 2 ใบนี้พร้อมกันเนี่ยยังไงขวดก็ทำงานเสร็จนะ นอกเหนือจากว่าเขาจะเป็นป้าที่ Whizbang ได้ 2 รอบ อันนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องเล่นขวดดีกว่า เราก็เล่นการ์ดใบอื่นไป ขวดเนี่ยเป็นการ์ดที่จะมา brick บนมือท้ายเกมหน่อยนะ brick คือการที่การ์ดมันแบบไม่สามารถจะจ่ายออกไปได้ มันจะติดอยู่บนมือแบบนั้น เขาจะเรียกว่า brick ครับ ก็คือการ์ดมันจะต้องถ่วงมืออยู่งั้นนะหนึ่งใบ เพราะว่าหลังๆท้ายเกมเราอาจจะอยาก spam Thunderstorm รัวๆอะไรเงี้ย เราไม่ได้อยากจะใช้ขวดแล้ว หรือต่อให้ใช้ไปเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากจะให้มันแบบ stack ขึ้นเร็วมากขึ้นแค่5 stack อะไรเงี้ย แล้วเสี่ยงขวดแตก ไม่ได้ รอ 10 mana ก็ไม่ได้นะในช่วงท้ายเกมเราจะตายเอาซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ประมาณสักรอบ 2 รอบ 3 รอบ 3 รอบนี่เริ่มเยอะแล้วประมาณ 2 รอบกำลังดีครับ มันจะถึงท้ายเกมพอดีแล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นแค่ Thunderstorm รัวๆ หรือไม่ก็ Whizbang รัวๆลอยเป็นการ์ดใบสุดท้ายที่ใส่เข้ามาเพราะ 1 คือเลเวลแล้วก็ไปเล่นกับ Whizbang ได้ด้วย แค่นั้นเลยครับ ที่เหลือเราก็ไปวนการ์ดหาเวทดีๆ ในเกมเอาหรือถ้าใครอยากใส่ summon ไปบ้างก็สามารถใส่ได้ดัมเบิลดอร์จริงๆเป็น deck ที่ จัดแบบไหนก็ได้เนาะแต่ว่าต้องเน้นเรื่องเลเวลหน่อยเพราะว่าเป็น deck ที่มีค่าเฉลี่ยเลเวลครับ ส่วนผมเนี่ยเป็นสายเวทก็เลยจัดมาเน้นไปที่เวท มี summon แค่บางใบเท่านั้นเอง companion แน่นอนว่าสำหรับดัมเบิลดอร์ดีสุดก็คงเป็นลอตตี้ครับ เพราะว่าลอตตี้มันจะเพิ่ม mana มาให้เราอย่างน้อยๆ ลงไปปุ๊บได้แล้ว 1 หน่วย แล้วหลังจากนั้นถ้ามันอยู่เรื่อยๆ มันก็จะให้เรื่อยๆ ให้เรื่อยๆ ให้เรื่อยๆ ซึ่งเรามีโล่เราอาจจะช่วยลอตตี้ได้ระดับหนึ่ง หรือถ้ามันตายไปจริงๆเนี่ย การจ่ายการ์ดเขาก็ต้องแบบ 4-5 mana ขึ้นไป เพราะฉะนั้นลอตตี้มันก็ยังดีอยู่ Daniel Page ก็เอามายื้อเกมมากขึ้นครับ ช่วงกลางเกมเรื่องเลเวลด้วย เพราะว่า companion ใบอื่นผมเลเวลไม่ได้เยอะเนาะ รูเบียสแฮกิตแน่นอนครับ การ์ดกันตายท้ายเกมเราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้แฮร์รี่เพื่อให้เพื่อน ในโซโล่รูเบียสแฮกิตยังไงก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีนะ เราจะได้เดินไปเดินมาได้ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องแบบเอ้ยยืนกอดแฮร์รี่ไว้ให้ตายพร้อมกันอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาครับเดี๋ยวอัลบัสดัมเบิลดอร์ในโซโล่จะเป็นยังไง ขวดความทรงจำจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ มาครับเกมแรก Sunrise ดวงอาทิตย์ขึ้นเหรอ ดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งตะวันออก ตะวันออกคืออะไรตะวันตก แหมจะเล่นมุกยังลิ้นพัน เลเวลเขาก็พอๆกับผมนะ 16 ถึง 18 ยังไม่ 18 ล้วนเราก็อาจจะยังพอได้ อุ้ยแต่ว่าเป็นเบลติก เบลติกแบบนี้ไม่ค่อยดีครับ เราต้องวนหาโล่ก่อนนะ อย่างแรกเลย โอเค เดี๋ยวนี้ผมเอาให้มันมากองกองกัน แล้วเผาทีเดียวครับ แล้วก็ตุกโชว์ไปก่อนเลยหนึ่งที มาทักก๊อตโอ้โห Expel ผมอยากให้ Expel แรงจัง ปึ้ม พอไหม ไม่พอครับ โอเค แต่นี้ ได้
Just another exam.
แล้ว Thunderstorm ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะรอ mana แล้วนะ ผมจะรอ mana แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์เฮอครับ เขาจ่ายการ์ดมา เราลงโล่
Treasure. Just another exam.
นี่ แล้วเราก็นี่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเคลียร์เฮอนิดนึงครับ เคลียร์เฮอ แล้วแบบนี้เราจะเร็วขึ้นครับ เราใช้ไฟหน่อย เราใช้ไฟหน่อย เราใช้อันนี้ อันนี้เอาอะไรดี คิวเหรอ คิว แล้วเดี๋ยวเรายิง อันนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีไปจังหวะหนึ่งด้วยนะ ไอตอนที่เราใช้10 mana เนี่ย
Oh, this isn't what the book said.
หลังจากได้10 mana มาเราต้องรีบไอ้นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเคลียร์เฮอ เราเคลียร์เฮอ โอเค
This isn't what the book said.
เราเริ่มมาถึงไอ้นี่แล้ว แต่ mana เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไงเห็นปะถึงแล้วครับ Thunderstorm เร็วมากครับ phase 4กันอย่างรวดเร็ว อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอะไรดีนะ เป็นปืนน้ำแล้วกัน
Atmosphere charm.
ความผมกระตุกนิดนึง จังหวะนี้ไม่ค่อยดี เรามายิงตรงหน้าเลย นี่ไง แล้วตอนนี้เราถึงแล้วครับ เห็นว่าใช้ขวดเดียวก็ถึงแล้วนะ อันนี้ขวดที่2ผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ เขาจ่าย companion มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะ ฮิวได้ หรือเราโลภไหมเราโลภเราลองโลภดูสักทีหนึ่งเพราะ mana ผมกำลังมา นี่ครับ เราโลภอันนี้เราโลภนะ เอาตัวนี้มา tank mana พยายามใช้ไปเรื่อยๆนะ มี mana ปุ๊บใช้ปั๊บครับ พอตอนรี10 mana มันจะได้คุ้มๆนี่ครับ มี mana ปุ๊บใช้ปั๊บ มี mana ปุ๊บใช้ปั๊บ เรายิงไปครับ ยิงไปที่ยูนิคอร์นยิงไปที่ยูนิคอร์นยูนิคอร์นไม่ได้ใช้ครับ แล้วอย่างนี้เขาคือจบแล้วนะ แทบจะไม่มีทางที่จะชนะเราได้แล้วครับ Thunderstorm มารัวๆแบบนี้ แล้วเขาไม่ค่อยมีตัวแท้งเขาเป็นเบลาทิกสาย เรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้เขาเอามาให้ผมเหรอ เขาเอามาให้ผมผมก็ใช้เลยแล้วกัน เบลาทิกสายสมุดสุ่มครับ เบลาทิกสายสมุดสุ่ม stack จะช้าไปเยอะอยู่ อย่างที่เห็นเลยครับ เรียบร้อยปะน่าจะเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ เลเวลเขาไม่เยอะด้วย เรียบร้อยครับ เห็นปะจริงๆเราใช้1ขวดถึงสายฟ้าได้เลยนี่คือเร็วมากๆนะครับ มาต่อเกมที่2อย่างรวดเร็วครับอาชินะซูชิ จะบอกว่าดัมเบิลดอร์ในโซโล่เนี่ยส่วนใหญ่มันเก่งด้วยนะถ้าสมมติว่าไม่ได้เจอ deck ที่ต้นเกมมากๆเนี่ยท้ายเกมมันไปถึงได้เร็วขึ้นครับ ในการใช้ขวดในที่ buff มาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ยังพอจะ เล่นได้ดีอยู่ อันนี้เดี๋ยวเรารอ mana ครับ เราต้องวนการ์ดเหมือนเดิมนะ ดีนะผมยังไม่ได้ใช้ไอ้นี่ผมใช้เลย โอเค เขาก็วนการ์ดครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่ามีเฮอร์จิ๋วครับ ผมจะยิงสุ่มไปเลยแล้วกัน น่าจะตรงกลางปะ โอเค ไม่มา โอ้โห ไอ้นี่ใบท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่แน่ ใบท้ายแบบใบท้ายจริงๆนะ เพราะ Golden Snitch ไอ้นี่อยู่ เราลอยทิ้งไว้ครับ นี่แน่ เราเดินต่อนิดนึง โอเค เขายังไม่นี่ครับ แต่จังหวะนี้จริงๆเรา Golden Snitch ได้นะ แต่ว่า Golden Snitch เลยแล้วกัน เพราะว่าเขาก็ Golden Snitch อยู่พอดี เดี๋ยวเรารอ mana 10 mana ครับ ประมาณ9จริงๆเราเล่นประมาณ8 8ปุ๊บผมจะลงนี่ ลงปุ๊บมันจะให้มา1 mana ใช่ปะ10พอดีแล้วผมลงนี้เลย นี่ครับ10อ้าวแต่ว่าโล่ผมหนานะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแตกเลยเหรอ my god ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นออพูลัสถ้าเขาใช้การ์ดอะไรมา ใช้เลยแล้วกัน ถ่วง mana รอนานๆไม่ค่อยดีครับ โอเคโดนชนตอนออพูลัสอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราควรจะเป็นโล่ไหมโล่ อ่ะ โล่ไว้ครับเดี๋ยวรอดูเขานิดนึงเขาอยู่ไหน แล้วยิงครับ โอเคผมเดาทางผิด อุ้ยแรงแต่เราก็แรงเขาก็แรงเราก็แรงโอเคตอนนี้ขวดอาจจะไม่ค่อยได้โชว์ ขวดอาจจะไม่ค่อยได้โชว์ แต่ว่าเราจะถึงแล้วนะเราจะถึงแล้วนะฮะเฟดอะ แล้วผมใช้เลยอย่างนี้ ลอยเขาไว้ครับ แล้ว5มานาป้องกันขวดเรา ถึงแล้วครับถึงแล้ว จังหวะนี้ไม่เป็นไรเขาซ่อนไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร ไม่ฮ่าฮ่า นี่แหละเหตุผลที่ผมเอาโล่มาเพราะว่าเรารู้ว่าเขาเป็นวิดแบงเนาะ แล้วผมรู้ไงว่าจะเดินไปทางนู้นผมเห็นเรียบร้อยครับอันนี้เรียกขวดได้โชว์ไหมได้โชว์1ทีแตก1ทีแต่ก็ยังเก่งอยู่ ดัมเบิลดอร์นะไม่ใช่ขวด มาครับเรายังไม่เจอสาย summon เลยเจอกับซินอินโดนีเซียบ้านเขียว อินโดนีเซียหนุ่มแว่น อย่ารังแกผมเยอะตอนนี้เรายังไม่มี combo เปิดเกมดีๆเลยนะจริงๆ combo เนี้ยถ้าเอามาเล่นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดคือ5 mana 2ใบขึ้นมือมาแล้วเราเล่นเลยตั้งแต่ต้นเกมอันนั้นคือดีมาก ไม่ต้องมาเสีย mana วน นึกภาพออกใช่ไหมเพราะว่ายิ่งเราเสีย mana วนอีกฝ่ายก็ยิ่งทำบอร์ดได้ดีครับแบบยิ่งมีบอร์ดมาให้เล่นอะไรเงี้ย ผมขัดไปเลย ผมขัดไปเลย เขาเป็น deck อะไรผมยังไม่รู้ แล้วไม่มาจริงนะ2ใบนี้เป็นใบท้ายตลอด โอเคจังหวะนี้ผมจะรอ mana นิดนึงแล้วกันเอาแล้วเขาใช้ตอนผมมีปูเต้นเนี่ยนะ ทำไมใช้สายฟ้าตอนนั้นวะ ผมใช้งี้เลยปั๊บปั๊บอุ๊ยแย่ละแย่ละแย่ละ ไอ้ก๊าซเสกมันดันมาพอดี ไม่เป็นไรอ่ะเราใช้ครับเราใช้ให้นี่มันหมด เอ้าไม่ได้ใช้หรอกนะไอ้อันนั้นอ่ะ บังเหรอบังจริงเหรอ บังจริงเหรอ แล้วผมมีตัดเลือดครับ แล้วผมคอนฟิงโก้ใส่โล่โอ้โหไข่ไม่ได้เกิดบอกเลยจังหวะนี้แล้วยิงแบบนี้เลยไปอยู่ แล้วมีอะไรอ่ะเดดิเตอร์ลงเฉยๆไม่เก่งครับ เดดิเตอร์ลงเฉยๆไม่เก่งเลย โอเคสายฟ้ามาแล้วเห็นป่ะ1 นาทีสายฟ้ามา ต่อให้มันแยกร่างก็ไม่เก่งครับไอเดดิเตอร์เนี่ย <laughs> เดดิเตอร์ต้องมี ถ้าอยากเล่นลูน่าแล้วเล่นเดดิเตอร์เนี่ย ต้องมีชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมรออีกผมโลภ ผมจะโชว์ให้เยอะที่สุด จะบอกว่าเล่นเดดิเตอร์ต้องมี ไปครับไปครับแล้วผมฮิวตัวเองอยู่ในนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวบังนิดนึงเหมือนโล่จะแตกกลัวขวดตายเพราะว่าขวดเนี่ยโดนปืนน้ำ2ฮิตก็แตกแล้วนะฮะ
Don't even bother.
โอเค แล้วผมตอดไปด้วยเลย แล้วผมคอนฟิงโก้ คอนฟิงโก้แรง แรงมาก คอนฟิงโก้ นี่แน่
Just get this over with.
แรงมากๆครับตอนนี้ ทำไมเป็นลูน่าชอบฟักไข่อ่ะ ไม่ดีนะ ไข่ในลูน่ามันไม่มีฮิวช่วยเหมือนแฮกิตนะฮะ มันฟักยากนะ แล้วโดนสายฟ้าด้วย หมายถึงว่าดัมเบิลดอร์มันมีสายฟ้ารัวๆใช่ปะสายฟ้าตัดฮิว 60% นะฮะ เรียบร้อยครับ ยังไงก็แตก อันนั้นยังอยู่ ยังอยู่ อ่ะ ลอยเล่น แล้วตันทันเดอร์ต่อ อ่ะ พี่จะแก้ทางยังไง เลือดผมเกือบเต็มอ่ะ เขาเล่นแปลกๆนะ อาจจะเจอผู้เล่นไม่ได้ตึงมากด้วยแหละ โอเคครับ มาเจอกับใครเอ่ย อ่านชื่อไม่ออก เป็นโซนะ มาจากกรุงโซเหรอ คนเกาหลี คนเมื่อกี้เลเวลการ์ดไม่ได้น้อยนะครับ เลเวลการ์ดมี 18 2-3 ใบอยู่นะ ที่เหลือก็ 17 16 อะไรเงี้ย ไม่ได้น้อยไปกว่าผมขนาดนั้นนะฮะ ไม่มาจริงๆเว้ย อย่าบอกนะว่าทั้งคลิปเราจะไม่มีเลยอะ่ะ ผมให้ก๊อปใบเดียวพอ อุ้ยเขาได้ก๊อป2ใบครับ ไอ้เจ้าไอ้นี่ก็ได้ก๊อป เดี๋ยวเรา move ก่อน เรา move รอ เรา move รอ10 mana ตีไปครับ ตีไป น่าจะตายอยู่นะ ตีไปเรื่อยๆ ตายอยู่ โอเค ตีไปครับ ตีไปครับ มาแล้ว แล้วจังหวะนี้ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบครับ โอเค แล้วเราเดินเก็บสนิทนิดนึง อย่าลืมนะว่า move เราเล่นฟรีนะครับ move เราเล่นฟรีนะ เราเดินเล่นได้เลย เดินเล่นได้เลยจังหวะเนี้ย ตึม
I hope I was at least
ไปเลยครับ มาแล้วครับ Thunderstorm มาตั้งแต่เฟส3 แย่ละ เขาเริ่มแย่ละ เขาเริ่มแย่ละ นี่แน่ยิงครับ ยิง move ครับ move เล่นครับ move เล่นครับ เขาก็เป็นดัมเบิลดอร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะหาการ์ด โอเค ใบนี้ดีเลยครับ เควินฮิวเขาไม่ค่อยขึ้นนะอย่างนี้ เควินฮิวเขาไม่ค่อยขึ้นครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว เรายิงไปที่เควินครับ Thunderstorm เขามาแล้ว
Keep going. You've got this.
โอเค โดนเยอะอยู่ เรารอ10 mana อีกไหม โลภไหม เราโลภได้นะ จริงๆแล้วพอเขาเป็นดัมเบิลดอร์เนี่ย เรารู้ว่าเขาเป็นดัมเบิลดอร์ เราโลภได้ครับ เราเหลือๆอยู่แล้วไง เรานี่เลยครับ ปึ๊บ แล้วกันครับ แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้การ์ดให้หมด mana ตลอดเวลานะ ใช้ให้หมดตลอดเวลาครับ นี่ แล้วพอมันรีมาปุ๊บ10 มานาครับ 10 มานา ไปครับ ไปครับ Thunderstorm ครับ Thunderstorm รัวๆครับ เขาก็สู้เราไม่ได้ครับ แล้วผมปาดักด้วยเป็นไง Thunderstorm ครับ แล้วผมเดินมาดู <laughs> เอาเจ้าปูเข้าไปอยู่ในหมอกนะ เขาโดนอยู่ดี เลือดก็สู้ไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ไม่ไหวนะ Thunderstorm รัวๆครับ ตอนนี้ ผมสามารถเผาด้านหลังได้ไหม เขาไม่ให้ครับ เขาไม่ให้ เอ้ย ผมยิงนี้ได้นะ อุ้ย แต่เขาเดินมาพอดี โอเค แต่เราก็มีแฮกิตครับ เขามีแฮร์รี่ ผมก็มี เลือดเขายังไงก็ไม่ไหวแล้วหรือเปล่า กูเวเทียนรัวๆเหรอ โอเล โอเล โอเลคืออะไร โอเค ได้โชว์ครับ ได้โชว์ครับ เกมละ2นะ ในดูโอเนี่ย ใช้2ขวดยังรู้สึกไม่ได้เก่งมาก แต่ในโซโล่2ขวดคือ โอ้โห เร็วมาก มาครับ เจอกับเสี่ยวชือ เสี่ยวชือหรือเสี่ยวชี ไม่รู้ อ่านไม่ออกแต่ว่าผมขึ้น Grandmaster แล้ว โอ้โห ก็ถือว่า ไม่เขาเรียกอะไร ไม่เร็วกว่าที่คาดไว้เท่าไหร่ เราอยากจะเล่นรีวิวการ์ดในช่วงที่มันยังไม่มี ban deck อยู่แล้วเนาะ โอ้โห 18 ครับ ที่เราจะเจอมาไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่นะฮะ โอ้โห ภาษาโคตรเก่าเลยไก่กาอาราเล่ แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้เจอคนอ่อนนะ เอาแล้วผมเดินพอดีเป็นเฮอหรือเป็นเฮอไอ้นี่หรือเปล่า วิสแบงหรือเปล่า เป็นเฮอวิสแบงหรือเปล่า อ้าว จะเดินเข้าไปเก็บซะหน่อย โดนฟรีเลย ถ้าอย่างนี้ผมจะลงเลยครับ ลงเลยครับ แล้วเราก็โล่เลย นี่ เมื่อกี้โล่โดนเหยียบไปหนึ่งที ไม่ใช่โล่ดิ อะไรนะ ขวด อุ้ย โอ้โห แย่ อันนี้เหมือนจะไม่ได้ปะเหมือนจะไม่ทันครับ เหมือนครั้งแรกจะไม่ทัน อันนี้ผมใช้เป็นนี่ละกัน ทำไมเขาถึงมีเจ้านั่นวะ ผมรีบไปนิดนึงนะ เมื่อกี้เกมไอตอนเราลงอ่ะ เพราะว่า เราทำให้เขาเสีย move เล่นครับ เราทำให้เขาเสีย move เล่น เพราะว่า ถ้าเรารออีกนิดนึงเนี่ย เราจะได้โล่แบบทันใจนะ เราจะได้โล่แบบขวดไม่แตกแน่นอนอะไรเงี้ย เอากำลังคิดเลยว่าจะใบไหนดี แต่ถ้าแบบนี้ก็ใบนี้แหละครับ ถ้าแบบนี้ก็ใบนี้แหละ เพราะมันการันตีว่าโดนเขาแน่นอนอยู่แล้วไง แล้วเดินออกมาครับ เดินออกมา เรายิงจิ้วหนึ่ง รอ10มานาได้นะ รอ10มานาได้ครับ ลงเลย แย่ละ แล้วจังหวะเป็นแบบนี้อีกแล้ว จังหวะเป็นแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห ผม อันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำคนอื่นเลยละกันว่าต้องดูดีๆนะ ต้องดูดีๆนะ เวลาจะใช้โล่เนี่ย ถ้ามันเสกการ์ดมาพอดี โอ้โห ขั้นมือเรามากครับ เมื่อกี้ผมเห็นว่าโล่จะมาไง ผมก็เลยใช้ไปเลย เราใช้แบบนี้ใช้แบบนี้ไม่ดีหรือเปล่าพี่นี่แน่นี่แน่ ใช้แบบนี้โดนไปนะโดนไปนะ แบบนี้ก็ไม่ดีเราเดินอยู่เราเดินอยู่ Thunderstorm แข่งกันมาดิ
Going. You've got this.
ต่อให้ Thunderstorm เขาจะแรงกว่าผมแต่ว่า ถ้าผม Thunderstorm ได้รัวกว่าเนี่ยเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้นะฮะเอาแล้วเราโดนพอดีแล้วโดนพอดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีกระตุกอะไรก็ไม่ดี เกเซียสแต่การ์ดเขาเหมือนเอามาเจอสาย summon นะ เขามีเกเซียสมีคอนฟิงโก้มีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่ง เราไม่ได้ใช้ครับหมายถึงว่ามันไม่ดีกับเขาขนาดนั้นอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็เวล13เขาใช้การ์ดสุ่มเหรอใช่ปะ เขาอาจจะใช้การ์ดสุ่มผมว่านะ อ่ะ เขาใช้การ์ดกันตายไปแล้วด้วยนะ ยูฮู หมูหมดด้วยเหรอ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่า ต่อให้ขวดแตก ก็ไม่ดีอยู่ดีอ่ะจริงๆถ้าสมมติว่า <laughs> เราใช้ใบอื่น5 mana มันก็เหมือนกันกับการใช้ขวดแล้วขวดแตกนะฮะสมมุติว่าง่ายๆเราใช้ปืนน้ำแล้วไม่โดนขัดอย่างเงี้ยมันก็ยังดีกว่าหรือเราใช้ออคูลัสแล้วมันไม่ได้มันขัดไม่ได้อะไรเงี้ย เสีย5 mana ได้5 stack เหมือนกันกับการที่ขวดแตกเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขวดแตกนี่คือไร้ประโยชน์เลยได้แค่5 stack ฟรีๆไม่มีประโยชน์อะไรกับบอร์ดเลยแต่ว่าถ้าได้ใช้ถ้าโล่แข็งๆถ้าจังหวะดีๆรอ10 mana อะไรเงี้ยหรืออย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็น5 บวก 8มันจะดีกว่านี้ครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ์ดขวดความทรงจำในดัมเบิลดอร์อย่างที่บอกเนาะว่าจ่าย5แล้วขวดแตกหรือไม่แตกก็ตามเนี่ยแต่ว่าจ่าย5ได้5คืนหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ใช้ตอน10 mana เหมือนกับที่ผมทำให้ดูอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เนาะจ่าย5ได้5หรือจ่าย5ได้6ได้7ก็ตามแต่ว่า deck อื่นๆเนี่ยเราไม่ได้ต้องการไปถึง late game มันเป็นการที่ใช้เพื่อให้ไปถึง late game ได้เร็วที่สุดนะครับ deck late game มีอะไรบ้างอาจจะมีเนวิลแต่เนวิลมันเป็นการตั้งบอร์ดใบนี้ไม่ช่วย มีเบลาทิกแต่เบลาทิกเป็นการเก็บ stack Death Eater ใบนี้ก็ไม่ช่วยเพราะฉะนั้น ใบนี้เนี่ยถ้ามองในตามความสามารถจริงๆอ่ะมันไม่เหมาะกับ deck ไหนเลยยกเว้นแค่ดัมเบิลดอร์ที่ต้องการเก็บ stack ไปให้ถึง late game แล้วมันเก็บ stack ได้5 stack นะฮะแต่ก็ถือว่าตึงเลยนะครับสำหรับดัมเบิลดอร์ในโซโล่ไปถึง late game ได้แค่นาทีกว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่ามันก็ต้องทนต้นเกมนิดนึงถ้าเราเจอ deck ต้นเกมกว่านี้อย่างเช่นแฮร์รี่หรือว่าเบลทิกนิวอะไรเงี้ยที่มันตั้งบอร์ดเร็วๆส่ง summon มามี bomb มีนู่นมีนี่แล้วเราเคลียร์ไม่ทันเราตั้งบอร์ดไม่ได้เก็บ mana ไม่ได้ขวดมันจะ brick อยู่บนมืออย่างที่บอกเนาะแล้วก็อาจจะทำให้เราไปถึง late game ได้ไม่ทันก็ได้ครับแต่ว่าผมก็เล่นมา5 win streak เลยนะก็แปลว่าดัมเบิลดอร์เจอสายเวทเจอกับ deck ที่มันไม่ได้ต้นเกมมากเนี่ยก็เก่งมากๆในโซโล่อยู่ดีครับหรืออาจจะเป็นที่ผมก็ได้นะที่ตึง <laughs> หยอกหยอก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับมีความคิดเห็นยังไงกับการ์ดใบนี้ก็สามารถบอกกันได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ